ก็ต้องขออนุโมทนานะครับกับพี่ๆที่มาเป็นเจ้าภาพอะไรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ปูสุกวัดมะขามเฒ่า
ต้องขออนุโมทนากับ ร้านค้านะครับร้านค้านะ นะครับวันนี้อาหาร มากมายนะครับ นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ผมนะ เก็บไว้พิธีกรนะ บริษัทสตาร์นะครับเบเกอรี่นะครับนะก๋วยจั๊บมากับคุณ คุณสร้อยสุดาเหนือหลาดนะครับเกี๊ยวน้ำคุณอุทัยนะครับข้าวกะเพราหมูคุณอุทัยแล้วก็ ขนมรสช่องด้วย ร้านแตงโมเจ้าสัวขอทรัพย์นะครับคุณ จีวลี ลังใช่ไหมครับนะ สะกดทีละตัวละตัวดีนะ วัด วัชรจิตคุณวงศ์นะครับนะ เขียนผิดอ่านผิดขอไปนะครับนะ ก๊อปปัก อันนะครับชมรมวิจัย พันธุ์พืชนะครับชูชีนาน้ำนะครับนะ หลายร้านหลายที่ นะครับมีหลายร้าน จ้า คุณประเสริฐ อิ่มสมบัตินะครับน้ำและขนมนะคุณมานพบุตรดีน้ำและขนมคุณนงนุชทองอิชลบุรีศรีราชาได้และครอบครัวผู้ประเสริฐนะครับว่าครอบครัวจันเวศนะครับวันนี้ได้นำ ชาไทยขนมเค้กไข่นะเค้กกล้วยหอมข้าวหมูกระเทียมข้าวผัดกะเพราและมาม่า ขนมแห้งมากมายนะครับได้นำมานะครับต้องขอบคุณคุณพี่นะครับที่ผมเดินไปนะครับได้นำโอเลี้ยงมาทวะมา มามาให้พิธีกรแล้วเอาเอาข้าวกะเพรามาด้วยยังไม่ได้กินเลย ตั้งแต่เช้านะครับขอบคุณมากโอเลี้ยงที่พี่สาวนำมาให้นะครับนะ ชื่อร้านอะไรไม่ผมจำไม่ได้แล้วครับนะนะจำไม่ได้แล้ว นะครับเอาเอาเอาอันใหญ่ก่อนแล้วกันนะนะครับผู้ใหญ่พุ่มข้าวมันไก่ วัตเม ทานัง อาสวะขยาวหังโหโต อิทังเมทานัง
วันดูดิรังผึ้งอ่ะ
นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ
ตรงหนวดเลยพอดีเลยนู่นน่ะ
ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลเอง
รังใหญ่นะ
ขอร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างพระโตองค์ใหญ่
เออใต้คางเป็นหนวดพอดีเลย
วัดบางพึ่ง
ผึ้งหลวง
เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และขออุทิศ ส่วนบุญสุกุศลนี้ ไปให้ยัง เทพาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ บุปการี ญาติมิตร เจ้ากรรมนายเวร ผู้ล่วงลับทั้งหลาย สรรพสัตว์ ทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย จงได้มารับ
โอ้ยกินแล้วก่อนจะไปบายแล้ว
ส่วนบุญกุศลนี้
<laughs> กินอิ่มแล้ว
ตลอดกาลนานเทินสาธุพี่เอาตังใส่ตู้เลย
อ่า นู่นน่ะขนมกงขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวเสร็จขนมจีนต่ออีก
ตังใส่ตู้ แล้วก็วัตถุมงคลเก็บเลยพี่
ชาอีกสองแก้วโอ้อยู่แล้ว
แล้วก็เอาพระไตรไปนู่นเลย
มี
ไปหน้าหลวงพ่อโตเลย
โน่นโน่นโน่นนั่นไงนั่นไง
ครับ อ่านั่งเลยเนี่ย
มีนั่นไง
ไม่ต้องเอาเอา
ขนมจีน
ย่านั่งเอา
ขนมจีนน่ะ
เอาเอาเอาพระไตรไปอย่างเดียวเอาเอามาตรงนี้เลยพี่จ๋า
ขนมจีนขนมจีนขนมจีน
เอามานี่เอาวางเลย เข้ามาเลยครับพี่
วี ไอ พี วะ
วางเลย
มาลูกชิ้น
ตั้งนะโมสามจบ
<laughs>
เกือบสิบลูก
นะ
อ๋อ ได้ได้ขอคอเขาก็ให้อยู่แล้ว
ว่าไม่ได้ขอขอไม่ผัก มาลูกชิ้นเกือบสิบลูก
อ๋อ
ลูกชิ้นนี่เกือบสิบลูก
กล่าวคำถวายก่อนนะ
บอกบอกไม่ผักลูกชิ้น
ตั้งนะโมสามจบเลยครับพี่
วี วี ไอ พี ครับลูกชิ้นเกือบสิบลูกเลย
อือหือ
ไม่เป็นไรครับเหมือนกันมามาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนะค่อยๆไว้
เอาถ้วยนี้ก็บ่มีลูกชิ้น กินมาแล้วเนาะมันน่ะโยงร่างมันน่ะ
เขียนกัน อ๋อเมื่อกี้ผม
หาผลไม้อยู่นี่เดี๋ยวหาผลไม้อยู่บ่มีผลไม้อ่ะ
อ๋อ ภาพลายนี่มาเนี่ยจำได้แล้ว ทุกคนเลยใช่ไหมเอางี้ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องใส่พานถือไว้เลยถือไว้เลย ถือไว้ถือไว้อาจจะเล็กด้วยเอาเอาอันนี้นะน้องด้วยหรือเปล่า ด้วยกันใช่ไหมเอามาด้วยกันอ่าอ่าอาจับไว้อาจจะเล็ก
เออนี่แหละยังว่าห้างบางไง
อ่าโอเค นะครับ อ่า ตั้งโมสามจบพร้อมๆกันนะ